ใช่ครับ
เราก็เรียกกันมาวันนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่าอ่า
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
โอเค
พอเลยครับ
ได้ยินไหมครับ
อ่ะพี่ตอบเลยครับ
อ่าตั้งแต่อ่าวันนี้เราก็ขอบคุณ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมาชี้แจงข้อกล่าวหาเราก็เลือกมาในวันนี้เพราะว่าหลัก
มารับทราบมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
อ่ารับทราบ อ่า อ่าแล้วก็ขอบคุณ ดี เอส ไอ ที่ให้เรามาชี้แจงแล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับอ่านี่พี่จะพูดได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคำถามอะไรไหมฮะ
หลักฐานสำคัญที่เรานำเข้ามาชี้แจงเพื่อจะโต้แย้งข้อกล่าวหาในวันนี้ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าเน้นไปที่อะไรมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้ทนายเป็นคนพูด
เอ่อเรื่องประเด็นนี้นะครับ วันนี้มาแค่ทราบข้อกล่าวหาว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนเขาสงสัยอะไรนะครับ ต้องเราขอโอกาสที่นึงนะครับ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่มาตอบคำถามนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างครับ
ข้อสงสัยหลักๆที่ ดี เอส ไอ ให้กับเราไปวันนี้ที่เราจะเอามาให้เขาก่อนที่สามสิบส่วนใหญ่เป็นเรื่องเส้นทางการเงินหรือว่าเป็นมูลทรัพย์ที่เราลงทุนไปอะคะ
ผม ผมตอบไม่ได้ครับในชั้นนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับ มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายและและข้อเท็จจริง ขออนุญาตจริงๆครับเป็นเรื่องในสำนวนจริงๆครับ
เส้นทางการเงิน
แต่ทางเรายังยืนยันใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปชักชวนหรือว่ามีคนอยู่ใต้ downline เราหรือว่าเป็น upline อะไรอันนี้ยังยืนยันที่จะมีหลักฐานมาชี้แจงถูกต้องไหมคะ
เอ่อ
คือเรื่องนี้นะครับ ผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นคนผู้บริสุทธิ์ครับ
ตกลงแล้วมีการ
แต่แต่ขอโอกาสทางสังคมท่านเองครับว่าที่จะให้ลูกความผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วนำข้อเท็จจริงสู่สำนวนครับ
ตกลงแล้วมีการรับโอนเงินมาจากนายอภิรักษ์หรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารของ forex3d ไหมฮะรับมาจากโดยตรงมีไหมฮะ
ผมบอกแล้ว คือไอ้ข้อเท็จจริงนี้ผมขออนุญาตจริงๆครับ ต้องขอมันอยู่ในสำนวนแล้วครับถ้ายังไงมันเป็นเรื่องของการทำ
คือเดี๋ยวพี่พูดได้นิดนึงตั้งแต่ครั้งที่แล้วถึงครั้งเนี้ยมันมันมันเซนซิทีฟมากเพราะตอนแรกอะเราเข้าใจอย่างนั้นแต่บางทีเนี่ยมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นซึ่งซึ่งเราอ่ะก็ก็เพิ่งรู้หลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิมเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราก็สบายใจระดับหนึ่งแต่ถามว่าตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีมันมีสิ่งที่แบบเราเราก็ต้อง
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีค่ะต้องต้อง
ต้องมาดูอีกทีหนึ่งอืม อันเนี้ยพี่พูดได้แค่นี้จริงๆถ้าแบบเห็นใจพี่นะถ้าเห็นใจพี่นะ
ที่ต้องต้อง ต้องขออนุญาตนักข่าวทุกๆคนด้วยนะครับพอดีว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่อยู่ในสำนวน
ขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งค่ะ
นะครับ
อ่ะ
มันมีข้อสงสัยเรื่องรถซุปเปอร์คาร์ของคุณแมนนะคะว่าได้มาทดแทนกับการชดเชยเงินลงทุนอันนี้อยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าจริงไหม
อ่า อันนี้อันนี้ไม่มีเลย
ไปไปไปขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ขออนุญาตเป็นเป็นในในสำนวนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคืออะไรนะขอใจเย็นนิดนะครับ